ทำงานที่ Amazon เป็นยังไงบ้างคะ
Unique มากจริงๆ แปลกที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยดีกว่า
เล่าให้ฟังนิดนึงว่า Product Manager อะคืออะไร
เป็น CEO ของ Product สตรอเบอรี่อาทิตย์นี้ไม่ค่อยดีนะ รสชาติแปลกๆ
โอเคก็สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับช่องของ nichawong อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยก็พิเศษมากๆเลยเพราะว่าเรามาอยู่กับนนท์เนาะซึ่งทำงานเป็น Product Manager นะคะ อยู่ที่ Amazon นะคะ ที่เมืองซีแอตเทิลที่นี่ตอนนี้เนี่ยแหละ ก็พิเศษมากๆที่ในที่สุดวันนี้เนี่ยก็มีคนมานั่งในรายการของเราแบบที่ไม่ใช่ Zoom call แล้วนะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนนท์จะมาเล่าให้ฟังว่าอาชีพ Product Manager เนี่ยคืออะไร แล้วก็มาแนะนำเทคนิคการสมัครงานในอเมริกาให้ฟังด้วยเนาะ
ชื่อนนท์นะครับธนนท์ เรียนจบที่อังกฤษมาเรียนวิศวะคอมหรือว่า Information Engineering นะครับที่ Cambridge
เล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อน ก่อนที่จะมาทำงานเป็น Product Manager ที่ Amazon
ก็ทำงานที่ลอนดอนมาก่อนทำ Management Consult ที่บริษัทที่ชื่อ Parthenon EY นะครับ
อืม
เป็นบริษัทเล็กๆ ประมาณ 50 คนที่ลอนดอน แล้วโดน EY acquire ไป ก็เลยมาเรียน MBA
อ่าโอเค แล้วพอจบ MBA ปุ๊บก็มาทำงานที่ Amazon
ใช่ ทำ intern ด้วยทำ
ซึ่ง
intern ที่ Amazon ด้วย
โอเค ก็คือก่อนที่จะได้มา full time เนี่ยเราก็มีโอกาสได้ทำ intern เนาะงั้นเดี๋ยวให้นนท์เล่านิดนึงว่าตอนที่หางาน intern เป็นยังไงบ้าง
ก็คือเหมือนทุกคนเนาะเป็นเด็กอินเตอร์พยายามหนักหน่อย สมัครไปเยอะๆ ยื่นเรซูเม่ไปหลาย ๆ ที่ เพราะว่าการที่บริษัทจะเลือกเราเขาต้องชอบเราจริง ๆ แล้วก็เขาต้องสปอนเซอร์แบบขนาดใหญ่พอที่จะสปอนเซอร์ด้วย คือนนเรียนที่เยลเยลก็จะมี job board ของเยล MBA อยู่ไปดูในนั้นก่อนเป็นอย่างแรก หลังจากนั้นก็เข้า LinkedIn เข้า Indeed อะไรครับ เข้าเว็บพวกนั้น แล้วก็ไปนั่งเทียบกันว่าบริษัทไหนสปอนเซอร์บ้าง แล้วถ้าสปอนเซอร์แล้วน่าสนใจเราก็ต้องไปหา alumni ของเราว่า alumni มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่าแนะนำเกี่ยวกับ
อืม
role เกี่ยวกับบริษัท เราจะได้เตรียมตัว interview ได้ต่อไป
นักเรียนต่างชาติอย่างเราเนาะไม่ใช่ทุกบริษัทในอเมริกานะคะ ที่ว่าจะรับเรามาทำงานเนาะเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องวีซ่าต้องมั่นใจว่าเราจะได้บริษัทที่เขาเนี่ยยอมที่จะสปอนเซอร์เราทำวีซ่าให้เราต่อแล้วก็อย่าลืมแบบติดต่อพวก alumni ใช่ไหมเพราะว่าแบบมาเรียนที่นี่ยังไงก็มีพวก network อยู่แล้วเนาะก็คือคุยกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยจะได้ tips and trick ในการสัมภาษณ์แล้วก็เข้าใจตัวงานนั้นๆด้วยน้องๆอาจจะยังไม่รู้จักว่า product manager คืออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงว่า
อ๋อโอเค
product manager คืออะไร
Product Manager ก็เหมือนจะเป็น CEO ของ Product อธิบายสวยๆ ก็คือเราเป็น Owner ของ Product เราสามารถตัดสินใจว่าเราอยาก drive Product เราไปในทิศทางไหน
อืม
งานของเราก็คือไป influence partner team อย่างนนทำงาน Amazon Go Grocery จะสร้าง Product ใหม่ออกมาเป็น physical store ใหม่ เราก็ต้องดูว่าเราอยากขายอะไรในร้าน เราต้องใช้ tech แบบไหน เราต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้าง นนทำทีม marketing เป็น voice of the customer เพราะฉะนั้นควรจะเก็บข้อมูลไหนบ้างเกี่ยวกับลูกค้า
อืม
แล้วก็เอา feedback นั้นมาเปลี่ยนอะไรใน product เราให้ลูกค้าชอบมากขึ้น หรือว่าทำให้ operation เราดีขึ้น
อืมโอเค Product Manager ก็เหมือนเป็นแบบคนที่กำหนดทิศทางของตัว Product นั้นๆ ซึ่ง Product นั้นๆน่ะอาจจะเป็นร้านขายของอย่างที่นนท์ทำเนี่ย Amazon Go เป็นร้าน grocery store สมัยใหม่ของ Amazon ที่นี่เนาะแต่ว่าบางคนอาจจะเป็น
อืม
Product Manager ของ Mobile App อาจจะเป็นของแบบแอป Amazon อาจจะเป็นของเว็บไซต์ Amazon อันนี้ก็มีแล้วแต่ว่าเราอะถูก
ใช่
assign ไปทำอะไร
ใช่
เสร็จแล้วงานส่วนมากทุกวันก็คือแบบเน้นเข้าใจลูกค้ารู้ว่าเขามี
อืม
feedback อะไรกับเราแล้วก็เอามาปรับปรุง
ใช่
กำหนดทิศทางว่า product ของเราควรจะไปเป็นอย่างนี้เพราะว่าลูกค้าให้ feedback มาอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ เพราะว่า Amazon เป็น Amazon แล้วเขามี leadership principle อย่างหนึ่งก็คือ customer obsession อันนี้สำคัญสุดเลย
อ่า
คือเขาสนใจลูกค้ามาก เขามีวิธีทำงานเรียกว่า working backward เริ่มจากลูกค้าแบบมีปัญหา pain point อะไรบ้าง แล้วเราช่วยลูกค้าแก้ pain point นี้
อืมอืมอืม
เช่นอย่าง Amazon Go กับ Amazon Go Grocery อย่างเงี้ยลูกค้าเขาไม่อยากรอคิว เพราะฉะนั้นทำยังไงเราก็มาดูว่า tech ตรงไหนสามารถช่วยในการแก้ปัญหานี้สำหรับลูกค้ามันก็เลยเกิด Amazon Go ขึ้นมา
อืมใช่ซึ่งถ้าเกิดใครมาซีแอตเทิลนะคะก็แนะนำให้ไปเที่ยวกันได้เป็นร้านที่เจ๋งมากๆเลยเข้าใจแล้วเนอะว่าหลักๆเนี่ย Product Manager เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างอยากรู้ว่าในแต่ละวันของนนท์เนี่ยงานหลักๆมันเป็นยังไงบ้างแบบ
อืม
day to day อะเล่าให้ฟังนิดนึงอืม
อืม ได้คืองานเราเป็น voice of the customer เพราะฉะนั้นเราอยู่ติดกับลูกค้าเลยเราก็จะนั่งทำ
อืม
survey ลูกค้า interview ลูกค้าเราก็มี channel ของเราที่ลูกค้าเขา feedback มาเราก็ไปดูทุกอันเลยทั้ง
อืม
channel ของ Amazon แบบเวลาเขาโทรมามีปัญหาอะไรเงี้ยหรือว่า channel survey ของเราแล้วก็ channel แบบ review เช่น Google Review Yelp อะไรอย่างงี้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็เอาข้อมูลเนี้ยไปบอกทีมแต่ละทีม เช่นทีม category management ทีม tech ทีม operation ที่ Amazon มันจะมี weekly business review WBR คือเราก็นั่งอยู่เป็นตัวแทนของลูกค้าใน meeting นั้น เพราะว่าเราอยู่ในทีมนี้
อืม
เราก็เอาข้อมูลเนี่ยแต่ละอาทิตย์ว่าอาทิตย์นี้มีปัญหาอะไรมาบ้าง เช่นสตรอเบอรี่อาทิตย์นี้ไม่ค่อยดีนะ รสชาติแปลกๆแบบ
feedback ก็ตลกตลก
คือเราพูดแทนลูกค้าแล้วเราก็ไปเปลี่ยน out of stock บ่อยอะไรอย่างนี้เราก็ต้องบอก in stock แล้วนะว่าแบบของที่สำคัญสำคัญเช่นไข่นมอะไรอย่างเงี้ยห้าม out of stock
อืมก็คือใน weekly business review เนี่ยทุกทีมก็จะเข้ามานั่งมีทั้ง in stock ซึ่งเป็นคนที่คุม
ใช่
stock แล้วมีทีมอะไรอีกบ้างไหม
ใช่ มีทุกทีมเลยครับ คือมีแบบ in stock มี category management category management ก็คือ manage 1 category ในร้าน เช่นอาหารอาหารสดควรเอาอะไรมาขาย
ต้องเอาอะไรมาขายบ้าง
ตอนนี้ถ้าเป็นอาหารใน Amazon Go อย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยน เพราะว่าเราเป็นคนทำเอง มันมีทีม Amazon Kitchen เป็นคนทำอยู่เบื้องหลัง
น่ารักอืม
เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนสูตรได้เลย
ทีนี้น่าจะ get feel แล้วล่ะว่าอะงานเนี้ยทำยังไงเป็นยังไงบ้างอยาก get feel ว่า ทำงานที่ Amazon เป็นยังไงบ้างคะ
ทำงานที่ Amazon นี่unique มากจริงๆ แปลกที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยดีกว่า จากที่ทำ internship ที่อื่นหรืออะไรอย่างนี้ ทุกที่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ PowerPoint อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อการ present data
อืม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 
แต่ Amazon นี่ Word Doc อย่างเดียว
อืมไม่ใช้ PowerPoint เลย
ใช
no slide no presentation
่ no slide ทุก meeting จะเริ่มด้วยการอ่าน doc คือ 10ถึง15 นาทีแรกนี่คือบล็อกไปเลย ทุกคนเงียบเพื่อที่
อืม
จะให้ทุกคน baseline เดียวกันมาคุยกันได้ แล้ว doc พวกนี้ก็จะประมาณ 6 หน้า ซึ่งก็ยาวยาวพอสมควร
ก็ต้องอ่านให้จบภายใน15 นาทีนั้น
ใช่ต้องอ่านอ่านเร็วหน่อย แล้วก็แบบเลือกอ่านว่าตรงไหนสำคัญกับทีมเราอะไรอย่างนี้
เราแบบตัวทีมเป็นยังไงแบบ culture อะไรอย่างเงี้ย
culture ถือว่า strong มาก เพราะว่า Amazon ใช้ leadership principle เป็นหลัก
อ่า
มี leadership principle 14 อัน เวลาตัดสินใจอะไรสักอย่าง เขาก็จะเลือกว่า leadership principle อันไหนสำคัญที่สุดในสถานการณ์นี้
อืมโอเคก็คือแบบมี guideline ของบริษัทที่ชัดเจนซึ่งจริงๆถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปหาอ่าน
อืม
leadership principle ได้นะคะเขาเขียนอยู่ในเว็บ
อืม
Amazon เลย
ใช่ครับ
เนาะอยากให้แนะนำเทคนิคการสมัคร Amazon ยังไงแล้วก็แบบแนะนำเทคนิคการสัมภาษณ์สำหรับคนที่สนใจ
อืม แค่ submit resume ไม่ต้องใช้ cover letter ด้วยซ้ำเพราะเป็นบริษัทใหญ่ เพราะฉะนั้น review resume เยอะอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะเลือกเราเข้าไป interview ถ้าเราผ่านเกณฑ์เขาแนะนำว่าคุยกับ
อืม
alumni บ้าง 1-2 คน แต่แค่นั้นก็พอ เพราะว่าน่าจะมีรุ่นพี่อยู่ Amazon เยอะอยู่แล้ว ถ้ามาเรียนที่อเมริกานะ MBA เขาก็เป็นอันดับหนึ่งแบบ hiring ข
hire อืม
อง MBA เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คุยแค่1-2 คนพอ สัมภาษณ์ Amazon นี่คือเหมือนกัน structure มันเหมือนกันเกือบเกือบทุก interview เลย คืออย่างที่บอกไป leadership principle 14 อัน
ต้องแม่น
ต้องแม่น ต้องรู้ทุกอัน interviewer เราก็จะเลือกมา 2-3 อัน แล้วก็ test เรา เขาก็จะถามลึกๆเกี่ยวกับเรื่องที่เราบอกมา สมมุติเราเลือกตัวอย่างนี้ เขาก็จะเจาะเลยว่าเราอยู่ในสถานการณ์นี้ เราทำอะไรบ้าง เรา contribute ตรงไหน อันไหนเป็นสิ่งที่เราทำแทนที่จะเป็นทีมเราทำเขาเจาะลึก เพราะฉะนั้นเตรียมไว้สัก5-6
เรื่อง
ตัวอย่างเรื่องเรารู้ให้ลึก
อ่า
เพราะว่า interviewer ถามแน่นอน ถามต่อแน่นอนจนเขาจะเข้าใจ
ตัวอย่างคำถามก็เช่นtell me about the time when you show customer obsession
ใช่
แล้วก็เล่าไปว่าโชว์ยังไงแล้วก็เขาน่าจะจี้ต่อแหละ
ใช่ อืม
เราก็ซ้อม
ใช่เขา
กับตัวเองเยอะๆอะไรอย่างนี้
ใช่ แล้ว Amazon อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นบริษัทที่
อ่า
data driven มาก ๆ เพราะฉะนั้นเตรียม
อืม
data point ไว้เยอะ ๆ ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจอย่างนี้
อืมอืมอืม
เราใช้ข้อมูลอะไรในการตัดสินใจ
โอ้โหแน่นมากนะคะทั้งแบบว่า role product manager ทำอะไร culture เป็นยังไงแล้วก็เทคนิคเป็นยังไงทีนี้อยากรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ product manager เนี่ยอาชีพนี้เนี่ยได้ skill อะไรบ้างแล้วเอาไปต่อยอดในงานอื่นๆได้อีกยังไงบ้าง
อืมแล้วก็ได้ skill แบบคุมทีม
อืม
ทำ cross functional team Communicate กับหลาย stakeholder แล้วก็ทำ strategy สำหรับ product ของเรา
อืม
skill ที่เราได้มามันก็ไปต่อยอดใน management ได้ จริงๆ startup ที่ไทยเขาก็ดูสนใจ
เริ่มมี PM อืม
product ที่นี่อยู่ใช่
ก็เป็นสายงานที่กว้างมากๆแล้วก็ไปต่อยอดได้ในหลายๆงานเนาะโอเคก็วันนี้ต้องขอบคุณนนท์มากๆเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยให้ฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังสนใจสมัครงานหรือว่าสนใจมาเรียนต่อที่อเมริกาค่ะ
สำหรับน้องๆที่อยากมาเรียน MBA ก็สู้ๆนะครับ สนุกมาก 2 ปีนี้ เราได้เจอเพื่อนๆ นานาชาติหลายชาติมาก connection ดีมาก แล้วก็หางานที่อเมริกานะครับ สู้ๆ อย่าท้อ มันอาจจะยากหน่อยเพราะว่า political environment ตอนนี้ แต่ว่าจริงๆ แล้วรุ่นพี่เราก็ผ่านมาเหมือนกันหมด เขาก็ยินดีพร้อมช่วยอยู่แล้วครับ คนที่อยากทำ PM แนะนำไปซื้อ Decode and Conquer ของ Louis Lin เขาช่วยคนเข้าบริษัท top top อย่าง Google Facebook Amazon มาหมดแล้ว สู้ๆครับ